โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอยากลองนะครับว่า 5060 กับสเปคคอมนะครับ เครื่องนี้แหละที่ผมใช้ stream เนี่ย มันจะทำ frame rate ได้เท่าไหร่ ผมใช้สเปคอะไรบ้าง มาดูกันนะครับผม นี่เลยฮะ i5 ครับผม 14600KF ครับ 6 core บวก 8 core 20 thread ครับผม เมนบอร์ด ASRock B760 MPG Lightning RAM DDR5 ครับ Patriot Viper 32 GB bus 5,600 MHz ครับผม การ์ดจอครับ Colorful RTX 5060 Ultra พัดลม2ใบสีขาวสวยงาม กับเกมนี้ครับ Dying Light ภาค 1 โอ้โห จะเป็นอย่างไร เข้า option ก่อนเลยครับ Full HD ครับผม Full HD ตามนี้เต็มจอ VSync ปิดเพื่อได้ frame rate เต็มที่ เท่าที่มันทำไหวครับ Texture สุดแล้วครับ High Shadow ก็ Very High ใช่ไหม Very High อ่ะ High View Distance สุด เปิด เปิด เปิดนะครับเพียอะไรอีก เปิดหมดเลยครับ ลบรอยยุงรอยหยักเอาหมดเลยครับผม มีแค่นี้ฟังก์ชันมันนะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับผม ไป เป็นเกมที่ภาพสวยเกมหนึ่งที่ผมชอบเอามา test แม้จะเป็นเกมเก่าหลายปีแล้วแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเกมใหม่ๆสมัย 2025 ตอนนี้ก็ยังอาย เรื่องฟิสิกส์แสงเงาฝุ่นควันไม่แพ้ใคร แม้แต่เกมยุคนี้ก็ตาม มาครับ 5060 ทำ frame rate ได้เท่าไหร่ Full HD ปรับสุดทุกอย่าง เปิดครับ ฉากแรกเลยที่สวยงามที่สุด โอ้โห ภาพสวยมาก โอ้โห 200 กว่าเฟรมอันเนี้ย บ้าไปแล้วนะครับ โอ้โห สวยมาก ภาพสวยจริงๆ ตอนที่ผมเล่นตอนแรกผมพูดตรงๆตรงนี้เลยนะ ครั้งแรกที่เห็นเกมนี้ ผมบอกเลยว่า โอ้โห ทำไมภาพมันสวยสมจริงจังวะ แสงเงาต้นมะพร้าว แสงแดด โอ้โห สวยมาก รายละเอียดนี่เกินหน้าเกินตาเกมอื่นในยุคเดียวกันมากๆนะครับผม ตอนนั้นมี Crysis ออกมาก็ยังไม่สู้เกมนี้ ผมว่าแสงเกมนี้สวยกว่า เรื่องแสงแบบการเข้าเงา การเข้าที่ร่ม แดดที่ทอแสงมาส่องอะไรเงี้ย เดือดเดือดเลย โดยเฉพาะต้นมะพร้าว ช่วงนั้นเป็นเกมที่ผมยอมรับเลยว่า capture ไปเป็นภาพหน้าจอ wallpaper desktop บ่อยมาก คือวิวมันสวยจริง ดูดิ ดูแดด สมจริงมากเลยนะครับ สมจริงจริงๆนะครับผม ดู โอ้โห ตรงเนี้ย เด็ดเลยอะ ดูดิเพื่อนๆ โอ้โห เนี่ย เนี่ย ดูเงาดูเงา ปรับสุดครับ 170 180 มี 200 ให้เห็น ซอมบี้มาแล้ว นี่ดูวิวตรงนี้ นี่คือวอลเปเปอร์ชั้นดีนะครับ เนี่ย capture ไปสิครับ อุ้ยใครมาว่าโอ้โหกำลังดูวิวเลยพวกแกเนี่ย ต้องให้ฉันเคาะหัวนะฮะ ปีนขึ้นรถกัน ปีนขึ้นรถกัน มันมาได้ป่าวะ ดูกัน ออกปีนเหมือนกันนะตี ตี บอกแล้วอย่ามายุ่งกับฉันนะฉัน จะดูวิวทิวทัศน์ยังจะปีนยังจะปีน มาดิมา มา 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 ไม่เคาะไม่เคาะ เพื่อนมันโดนทุบ <laughs> ดูวิวนี้ครับเพื่อนๆ frame rate ดีมากครับ ขนาดตี ขนาดต่อย มี 200 กว่า มี 108 107 ให้เห็น เอ้ย ใครวะ ตรงไหนวะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ผมบ้ามากเลย ช่วงนั้นผมจำได้ผมเอามา test โคตรบ่อยเกมเนี้ย เพราะว่าช่วงนั้นก็เดือดสุด พอสมควร นี่ ดูวิว ดู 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 สวยจริงว่ะ รายละเอียดดีมากดูดิ แม้แต่พื้นหญ้ายังทำดีนะครับ ผมพยายามวิ่งไปไกลๆไปก่อน ให้มันแบบ ลืมๆมันไป ลืมไปยัง ไม่มาละ โอเค นี่ สวยไหม สวยเนาะ โอ้โห ผมเคยวิ่งไปตรงไหนวะ ภาพมันสวยๆมันมีอยู่ เหมือนแบบวิวสวยตรงนั้นอะไรเงี้ย นี่ ดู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 เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่วิวนี้ก็สวยเนี่ย capture ได้เลยอะ เห็นไหม นั่งก่อนเลยปะ อ่ะ ไม่เห็นมันหมอบเลย อ่ะ นี่ดูต้นมะพร้าว บะ ดูแรงลม ดูแรงลม ลมพัดอ่อนๆนะครับ ดูดีอ่ะ นี่คือปรับสุดทุกอย่าง Full HD ทำ frame rate ได้ประมาณ 107 108 มี 200 ให้เห็นนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยม 5060 นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมเล่นเครื่องอะไรนะ เครื่องสเปคลุงนะครับ ก็เคย test เกมนี้อยู่ ใช้อะไรวะ GTX 980 นะ เกมภาพมันสวย ดูดีดูดีครับ นี่ต้นไม้ ต้นมะพร้าวอะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการทดสอบทำ frame rate ได้ประมาณนี้ พอใจกันไหมเล่น Dying Light กับ frame rate ประมาณนี้ โอ้โห ดูดีมาก ถูกใจก็จัดนะครับ ไม่พอใจก็เล่นตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ประมาณนี้ ผมอยากเอามาลองว่า 5060 สเปคนี้เป็นอย่างไรนะครับผม โอเคเกมนี้ ยอดเยี่ยม